วันนี้ผึ้งน้อยได้มา พบหน้าพบตา พี่น้องท้องถิ่นมอบใจ
ฟังเสียงฝนซอยคอยดู ตกคักตัวเน่บรูใจทำอะไรกินแล้วไปไหนก็ไม่ได้ทุกคนฝนตกแห้งนะคะ พุ่น เสียงฝนนะนี่ มืดฟ้าหม้อดินมาแล้วตกเบิดมือเบิดเว้นเลยพี่น้องแดดออกเบิดเดียว ตัวนี้จะพายเข่าคอยต้องรีบวิ่งอ้ามาแล้ว ว้าช่วยด้วยช่วยด้วยสวัสดีพี่น้องป้องไปนะคะกับน้องผึ้งน้อยคิ้วแตกนะคะพี่น้อง ฝนตกแห้ง เสียงฝนพุ่นเนาะ อะไรกับข้าวที่หิวข้าว
อุ้ยเห็นแล้ว
เห็นอยู่ไหน
ที่ ป่าหรือไอ้ที่ต่อไปไหนไม่รู้
สวัสดีพี่น้องป้องไปอีกอะไรเอ็งจะเชิญเจ้าสวัสดีที่เรียกมาค่ะลืมอยู่กับน้องผึ้งน้อยคิ้วแตกพี่น้องครับว่าหันเห็นบ่ ฝนตกบันแดดออกเบิ่งจะเบิ่งมันขวางบ่ แดดออกบักข้าบักแน่เลยปะนี่ โอ๊ย แม่บ่ได้ใส่อีกปะนี่ ลงไปเลย เบิ่งมาฟูฟูใส่กูดิ สิคนคือมันหยังฝนตกแล้วก็จะสิ ก็ต้องมาซีดน้ำหน้าบ้านนะคะ น้ำมันห้ง คุณ หงแดดปะนี่ ตกจะทำมาขึ้นนะพี่น้องของไปเศร้า ห้ำมาที่นี่ ตกซุ้มมือตกคักตกแน่ ไปใส่กันยากมันจะจืน รถคอยเละเบิดมุนอุยปุย อย่ามันหัวใส่หลังคาเขาก็ต้องมาสีดออกสิพี่น้องจะเบิ้ง พุ่นนะน้ำ จะเบิ้งได้พุ่น พุ่นนะ คือเดา บ้านกระเทยน้ำหัว อืม อืม พุ่นแม่งเมาโพดขากสาว ลูกอีเปียวได้นี่ มันเย็นเงี้ยหมดนะพี่น้อง มีข่าวดีนะหมอน
มีข่าวดีว่า
อืมเขาเจอโทรศัพท์กับกระเป๋าแล้วไง
อ๋อเออรู้แล้วเออ
อืมก็งงไง
คือเอาเอาไปที่ไหนนะแขวนเออ
แฮนมอเตอร์ไซค์เอา ดีเดี๋ยวเขายังอันเขาอันแอดเขาแชร์ลงอันกลุ่มให้ค่ะ
เออ
เขาก็เมาเหมือนกันพอดีเป็นอันนี้เหมือนกันสไตล์เหมือนกันไง ผมก็เลยเอาไว้ในร้านเลยครับพอ
อืมจะเข้าไปกูให้เป็นกูเนี่ย
ก็เลยไปโทรหา
กูไปขายแยกกล้องแล้วอีผี
บัวคาย
ขอบคุณนะคะ
อืม
แต่ฮอตสอง
อานา
แต่ฮอตสองกลมพละ แต่คุณเอาอันเดียว
ผมก็ให้ไปเลยน้ำใจนะไม่มีคำว่าอันเดียวหรอก
เขายังไม่บอกยี่ห้อ
อืม
เปรี้ยว
เหล้าค่ะ ถ้าเขาบอกมันเล็ก
จักห้าเนี่ยเป็นกูกูให้ห้าผู้ใด
แบบเล็กแต่แบบเป็น ดับเบิลแบ็คตัวตาเหลือกเลยค่ะ
เอ้า
เพราะพี่จะกินดับเบิลแบ็คครับผม
เป็นกูกูซื้อให้แล้วโทรศัพท์เครื่องละเท่าไหร่หมื่น
ก็ซื้ออืมก็ต้องซื้อแล้วล่ะในเวลานั้นน่ะ
จ้า
ใช่
ได้ได้
ระดับซอเปรี้ยวรวยก็รวยโง่ก็โง่เอานั่น
อืม
เบิร์พึ่งอยู่หรอก
ในที่สุดก็จื้อนะคะจื้อแล้วค่ะ
เบิร์พึ่งน้อยอยู่หรอก
ฉันฉันจะจำไว้มือฉันจะบุไปใส่อีกแล้วฉันจะบุที่อีเพิ่ง
มุกขี่กูกูจะเต้นเหยียบเอวเอาอยู่
อืม ถ้าเบิ้งโลดมือนี่ถ้าเกิดมึงมีฮะบอ
มีไปเลยอีก
เตรียมตัว เตรียมตัวโลดพึ่งเมื่อจะได้
หาจุมันอย่างนี้
หวยกูขี่รถนี้ป่ารถได้กู
อืม
ขอออกแขกจนลืมโทรศัพท์
นี่ฮะเนี่ย
โอเคออกไปตันเด้ให้ไม่ได้ออก
เมนูอะไร
โอ้ยเบอร์จ้างยังดอก
กูว่าจะผัดจะใครอีห่าเนี่ยว่ามาจากกับบลูกูไม่เคยกิน
เอามันมันแซ่บเดี๋ยวนี้ข้าวต้มอ่ะ
เอามาเทใส่บักพริกหรือก็มากินกับข้าวต้มซื่อๆเนี่ย
เลยบางนาวทรายกัน
มึงเขาผัดใส่อันนั้นที่จริงเขาผัดใส่พวกไข่พวกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทางมูอยากกินแต่ซี่ไม่ว่าให้มู
เออใช่ไหม
ผมกินแบบว่านี่ไงแบบ
อืม
ผมมีเงินไง กินแบบซบเซา
เออก็ไปซื้อตายเขาซื้อพี่ไอยังไม่อายใจเขานั่น
โย
ไม่ใช่ว่าไม่เพื่อนไม่เอาให้นะเงินไม่พอมาอัน
เออ
สื่อส่งสื่อเสือมาอีก
จำมาได้แล้วจำมาได้แล้วไปยืมเงินไทยจำมาได้แล้ว
เอาแล้วแต่กูมีการโอนเงินกันแล้วกันมือนี่นะลองดูสิ
สมองลืมเลือน เดวี่ละเออ
อืม มันถอยพี่ไอมานี่บอกขึ้นเรือน้ำขึ้นเรือหน่อยหนึ่ง
เออ
ของไผ่ว่ามา
กูแบบว่าเออ
หากฟุ้งออกมาหน่อยกูก็ได้
เออ
พระบิดาไงให้กินบิ๊กอาย
อืม
โอ้ยสูงปลาร้าหัวหมามันจะเออ นี่ปลาร้า
อย่าอย่าบอกไปเถอะซู
ว้ายอย่าว้าวจำไม่ได้เบิ่ง อุ้ย
ซูกูสิกินข้าวเด้อ
อันนี้เหรอ
ปลาปลาปลาซิวอาวอันนี้น่า
เอาสิ
อีบอก ไปเปิดมาดู
คุณที่ใส่
ว่าปลาร้าพระบิดาเหรอ
อันนี้หัว
บออีหามกูมารับกูไม่ได้รับประทาน
ว่าแม่นลำ
กูรับมากูรับมาจากกาฬสินธุ์สมเด็จปุ่น อืม
อันนั้นอยู่ใส่สะ
ฮะ
นั่นอยู่ใส่สะ
เอานี่สกลรับมาจากกาฬสินธุ์ปุ่น
บอกว่าไงนั้นอยู่ใส่ไหม
สุขอนแก่น
เอาบอกอุ้ยใกล้ๆกันนี่ก็ขอนแก่นได้
พระบิดา
อืม
ไหมนะ
ใกล้กันอยู่เลยเนาะโอ้คนลุก
โอ้ย
กูแห้วแห้งไก่กาฬสินธุ์อีฮา
บ่กล้าเบิ่งจักเหือย่านย่านแบบรับบ่ได้นะก็เลยว่า
แม่อีเบียว่าตายแม่มานั่งคืดแม่ไปพาอีเปียไปหาหมอแม่ไปจำประเดกบองอยู่อาหารมาที่ขอนแก่นจะตายเนาะมาจันกูตายเนาะนะมา
ใคร
แม่มึงโทรมาหากู
เอาบ่
เจอที่ใจแหละแล้วว่าโอ้ยอีเบียมันโง่ฉันว่าฉันก็บอกแม่เธอตามความจริงมันมาเอาแม่เอ้ย เบิ่งมันจะได้เพิ่งเอ้ยได้ให้แม่แน่เบิ่งให้แม่เนี่ยกูว่าได้เลยแม่กูว่าสิตัวหมด
ตัวเขาทางมึงแล้วอิสดาน
แต่เข้าทางก็พอดีด่าเอาแน่พ่อแล้วโทรศัพท์หันจะมันงู ผุนยี่มองไปเต้นหมอลำผุนไปฟาดไปแห่นรถเขาดิถ้าเขาบ่วี่ทิม
บอกผู้บ่าวไงผู้บ่าวเก็บเขาได้
เออกับผู้บ่าวเขาจะบอกอีเกมว่ามันว่ามันไป
อืม
โอ้ย
ให้เขา
เดี๋ยวนะครับเว้าผู้บ่าวก็หยอกไปซื้อมามีผู้ใดดอกเก็บอะไร
มี
เขาจนแซดลงกลุ่มให้ว่าเห็น
อืม
เขาว่าหอยคือบักกะโลงนี่
เอาว่าผู้หญิงแบบพายกระเป๋าแบบนี้แบบดูแบบตัวเล็กน่ารักเขาอะน่าจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กน่ารัก
อืม ให้มาทงกระเดียวไปวัดหันไปด้าน
บ่ต้องกระเป๋าบอก
เนี่ยเบิกกระเป๋า
เจอแต่กระเป๋าเงินยังวะเงินบนเรือจังหวะ
มันเป็นเงินบ่เหียเนาะ
แนวมือแนวมือมีค่าเพราะว่าเฮียเนาะ กระเป๋าเงินพกคือคือกระเป๋าอันห่างๆสีม่วงๆหั่นน่ะ เอาจะได้เอาอัน ยังก็หือเข็มกัดกัดเอาสิบไหล หูดมันน่ะซิฟงออก
เนี่ยกระเป๋านำโชคนั่นนี่มันจะเงินมันรั่วไหลเหรอ
อืม
เอาชุดเข้าไปบ่
เป็นไงคะ
ไปใส่
เก้า
<laughs> ไหลทั้งกระเป๋า
มือโอ้ยบ่ตื่นก็สิได้โอนไปเอา
มีแต่ศูนย์เลยเออ
ก็สิโอนทำบุญน้ำมันละบ่ส่งบ่ส่งดอก
โอ้แล้วบ่ไป
เออเบิ่งส่งก็คือสิบ่ทันดอก
เพิ่นบ่ไปเก้าโมงพูน
กูตา กูตาเว่าเนาะ
เออ แต่ว่าขอยตื่นนะเพราะขอยตื่นแปดโมงเด้
อือ
เมื่อเช้านี่ก็ตื่นอยู่ฝนมันยิบโอ้ย
คือก็ไปเพิ่นนี่
บ่ไปจังหันดอกก็ว่าแต่ก็เอาลูกศิษย์ไปเพิ่นเอา
ไปให้เพิ่นมีหมู่นี่ เพิ่นบ่ได้อันนี้พี่นี่ไงดอกเพิ่น
เฮ็ดแบบเล็กๆกันบ่แบบจิกๆเออน่ารักน่ารัก
เออ
โอ้ยเดี๋ยวพักอีกคนเฮ็ดกะเพรา กินกับข้าวต้มอ่ะข้าวต้มกุยก่อน ข้าวต้มกุย
เออคุยแล้วเวลาอาบน้ำอยู่นี่
โอ้ยผมกูตั้ง กูตั้งแม่งใหม่แต่นั่นแต่สิเศร้าอะไรนะสัว
ฝนตก
มีเพิ่นฝนมันตกฝนใหม่มันว่ามันก็เป็นจังซี่ล่ะ
รถดีพี่ฟาด
สกปรกเนาะหมด
อืม
มันแบบว่ากวาดแล้วก็บ่แล้วเทื่อแม่นแล้วมาปิดไฟแล้วมันก็มาอีกดี
เออแต่เฮ็ดซุมือคนละตุนได้
ค่อยอันนี้น่ะ
บอ
ค่อย
มาพี่น้องกินข้าวง่ายๆสไตล์สวยนะคะนี่ข้าวต้มกุยพี่น้องเขาอยากคือซื้อเขาขึ้นอยาก ไม่ได้ออกไปซื้อของไม่มีอะไรเลยนะคะที่เกี่ยวกับข้าวต้มกุยเลยนะทุกคน พอบุ้งไฟแดงไฟไม่มีเลยแต่ว่าอยากคืออยากกินจะซื้อ ขออนุญาตนะคะอันนี้เป็นผัดกะเพราปลากระป๋องขอขึ้นอยาก เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ สดห่อนๆพี่น้อง อืม อันนี้เป็นพี่น้ำปลาสูตรมอสซี่นะคะชูรสชูรสชูรส อืม นี่จะย่างของอีเปียว
โอ้ยมันโป๊อ่ะพึ่งไม่รู้เรื่อง
สามนาทีให้เวลามากินข้าว
กินอิ่มแล้ว
เอาเหรอ เขาผู้เดียวพี่น้องฝนตก ฝนตกเบิดมือบ่ได้ลงมาตะเรื่องเงินเลยพี่น้องแล้วมันกลับตกแล้วมันกระแดดออกที่ข่อยไทยไม่เห็นบ่แดดออกแล้วมันก็ตกอีกพี่น้องมันตกอยู่เบิดมือเท่าคำเลย เนี่ยตอนนี้ก็ยังดิ้นดิ้นอยู่บาง ตัวเกียวที่เขาไปซื้อมา ส่วนเล็บนอนเล็บกับห่างๆได้ถอดออก เล็บหลอดฟังที่สามสิบห้าบาทพี่น้องห้าสิบบาทหกสิบบาทหกสิบเก้าบาท ถึกๆ มากินข้าวมอมแม่แม่ เออมันเกิดเพื่อนสาวมันเกิดมิวอย่าอย่าผ่าพี่น้อง กินง่ายบ่ ข้าวต้มกุ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าถ้าตื่นสายแดดออกจักหน่อยแบบว่าบ้านบ่ฝนตกคักบ่สิไปหาเห็ดพี่น้องอย่าไปหาเห็ดแต่ว่าถ้าฝนตกหลายๆมันจะหัวเปียกเดี๋ยวบ่สำบายพี่น้องแห้งกระหม่อมบางอยู่ อืม ไอ้ปลากระป๋องกับแซ่บด้วยพี่น้อง กินง่ายๆอยู่บ้าน ฉันจะไปหาเห็ดมาแบบมาแก่มีคนไปหาอะไรมั้งภาษาไปหากระตา เขาจะเสด็จไปหาตามรอยเพิ่นเพราะว่าเขาบ่หูจักทางยันหลง นะครับ แล้วจะได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ก่อนค่ะจะเก็บก่อน ยังค่าเขียวข่อย ซีเมนต์โกงหมาทำความสะอาดพี่น้องขออภัยด้วยเห็นบ่เฮือนมันสิหกจะสี่แม่งเมากวาดแล้วก็คือเก่าพี่น้องต้องกวาดมือต่อมือตื่นสมากวาดและแรงมากก็เป็นอีกปิดไฟกันยังมากคือเก่ามันเป็นฝนใหม่นะคะไม่ยาว่าเป็นฝนใหม่มันก็มาเป็นเรื่องปกตินะคะ จะ เมียนโกงมาก็พี่น้องทีเต็มนึงไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อน้ำพึ่งขออนุญาตลาไปก่อนนะคะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดินหนีพิษภัย